พี่แป๊ะคุณผู้ชมจำได้ไหมที่เรารายงานไปเมื่อวานเรื่อง ดีเจท่านหนึ่งที่เขาสั่งฟันปลอมมาจำได้ไหม
อ๋อฟันปลอม
เนาะ
อืม
พอพูดถึงคำนั้นสองแบบอดยิ้มไม่ได้
ฮะ
เราไม่ได้หัวเราะเยาะเขานะแต่มันคือแบบ
อา
ฟันปลอมเอาคุณผู้ชมย้อนภาพดูนะฟันปลอมที่เขาสั่งมาจากออนไลน์
อืม ๆ
แล้วมันใส่ไม่ได้แล้วเขาก็พยายามจะใส่ให้นักข่าวดูว่าเนี่ยมันใส่ไม่ได้
ครับ
พูดไปเนี่ยมันก็หลุด หลุดแบบ
เออ ไอ้ฟันเด็กเล่นแบบเนี้ยอืม
เออมันเป็นฟันของเด็กเล่นนะคะ
อืม
นะดีเจออสอินเตอร์หรือคุณเรวัตวงคำจันทร์อายุห้าสิบแปดปีซึ่งเป็นนักจัดรายการวิทยุชุมชนเขาก็เลยมาร้องเรียนบอกดูสิสั่งของมาในออนไลน์เนี่ยหกร้อยเก้าสิบเก้าบาทมันคือเจ็ดร้อยนะนะ
อืม เจ็ดร้อย ทอนบาทหนึ่ง
เออแต่มันใช้ไม่ได้จริงแล้วมันเป็นฟันปลอมเด็กอันละสิบบาทเนี่ยเนี่ยส่งมาแบบเนี้ยโมโหเจ็บใจมากเลยนักข่าวก็เลยบอกว่าเอาไงลองใส่ให้ดูหน่อยที่ว่ามันไม่ได้เนี่ยมันไม่ได้ยังไงเมื่อวานเราก็เลยได้เห็นภาพนะคะว่าคุณเรวัตเนี่ยก็พยายามจะใส่ฟันปลอมให้นักข่าวดูแต่มันมันประหลาดอ่ะมันพูดแล้วมันก็หลุดอ่ะมีภาพนั้นไหมพี่ตู่เอออ่ะนะทีนี้นักข่าวก็เลยไปถามคุณเรวัตอีกครั้งว่าเป็นยังไงฟันปลอมเนี่ยไปหาหมอไหมต้องไปหาทันตแพทย์นะเขาจะได้ทำให้ดูแบบให้มันเป็นขนาดพอดีกับรูปปากช่องปากอ่ะ
อืม ครับ อา นี่ นี่ไง ทำแล้วไง ทำยังเนี่ย?
ใช่จำได้ไหมเคยมีปัญหาคือฟันฟันหน้าหายอ่ะ
อา ๆอันนี้ใส่เข้าไปแล้วนี่
อันนี้ลองคุยลองยิ้มสิคะ
ยิ้ม ยิ้มสิคะ อ้าวยิ้มสิ
ยิ้มยิ้มเออ
อ้าวคุณอ๊อด ยิ้มหน่อยสิ
เราก็ลุ้นมาก
<chuckles>
เอาฟังหน่อยแล้วกันคุณออสเขาเล่าให้ฟังว่าอย่างไรเชิญค่ะ
ไปโชว์เป็นไปใส่ที่คลินิก
อืม
หมู่บ้าน
เสีย
แต่
อืม
ครับ
เสียเงินไปเท่าไหร่ครับ
สามร้อยบาท
อืม
มั่นใจครับ ยิ้มได้เลยครับ
มั่นใจในการเป็นดีเจหรือการเป็นนักร้อง
ทุกอย่างครับ มั่นใจทุกอย่าง คือฟันไม่หลอแล้ว ครับ
อันนี้ให้เทียบให้เห็นว่าตอนแรกที่สั่งจากออนไลน์ได้ฟันปลอมของเล่นมาเป็นไงคะ
โอ้โฮ
มันไม่ได้มันออกมาเป็นฟันม้าเลยล่ะ
เออ แบบนี้ไม่ได้เลย
แต่พอทำฟันใหม่กับทันตแพทย์ที่คลินิกจริงๆเห็นไหม
นั่น
ยิ้มออกมาหล่อเลยฟันไม่ฟันมีครบแล้ว
ใช่ใช่ๆ ๆนี่ไปขึ้นร้องเพลงเนี่ย สร้างความมั่นใจ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับ นี่
<laughs> นี่ดูธรรมชาติ
อืม ธรรมชาติ
อันนั้นโอ้ยเป็นแผงขาวเลยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคุณเรวัตเขาฝากไว้เป็นอุทาหรณ์ในการเลือกสินค้านะคะบางทีเราไปเชื่อภาพรีวิว
ๆ อืม
แล้วเราก็เชื่อพอสั่งซื้อมาปุ๊บเสร็จปั๊บอ้าวมันใส่ไม่ได้จริงอ่ะนี่เดี๋ยวดูตอนที่เขาใส่ให้ดูก่อนที่จะไปหาหมอฟันที่แท้จริงนะนี่
เนี่ย ใส่ให้ดูก็ได้เนี่ย มาอย่างเงี้ยผมจะมาใส่อย่างเงี้ยเนี่ยเนี่ย ผมนี่นะ
อืม
สั่งจากออนไลน์มาแล้วเวลาเห็นไหม
เวลาพูดมันก็เป็นอย่างเงี้ยจะให้จะให้ใส่ยังไงล่ะครับเนี่ยมัน
<laughs>
<laughs> สอง
งับไปเฉยๆเนี่ย
มันพูด
มัน
ไป
มัน
<laughs>
เฉยๆครับเนี่ย
พูดแล้วมันแบบนี้
แล้วเวลาเคี้ยวเวลาจะพูด
ใช่ๆ ๆ คุณก็ยกตัวอย่างได้เหมาะมากเลยอย่างกับฟันม้า
มันก็หลุดอยู่แล้วนะมันมันทำอะไรไม่ได้อะ
คุณสองคุณบอกแบบนี้เนี่ยนะ
ไม้
เออ มันก็เหมือนนะ เหมือนเหมือนฟันม้า
ใช่ ขออภัยไม่ได้หัวเราะเยาะพี่เรวัตแต่ฟันมันใส่ไม่ได้คือมันใส่แล้วมันเห็นไหมมันก็ประหลาดอ่ะ
อาใช่ๆๆพูดไปมันก็กระเด้งออกมา
เออ
หลุดออกมา
อ้าวล่ะ เบื้องต้นตอนนี้แสดงความยินดีด้วยไปพบหมอฟันเป็นที่เรียบร้อย
อ่า
ก็ได้ฟันปลอมที่สมบูรณ์แบบนี้
อ่าพอแล้วนะ
ได้ฟันใหม่สดใส
คุณออสคุณเป็นข่าวมาสองวันแล้วนะเออพอแล้ว
ค่ะ
เออ
ก็เป็นอุทาหรณ์ไงคนสั่งของออนไลน์ไม่ตรงปก
ครับ